สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูปั่นนานะครับนาเตรียมแปลงไว้ฤดูกาลหน้านะครับก็ในช่วงตุลาพฤศจิกานะครับก็จะหาสายพันธุ์ข้าวที่จะเขาเรียกว่าทนทานต่อสภาพอากาศหนาวนะครับอาจจะเป็นเบอร์ยี่สิบนะครับไม่เบอร์ยี่สิบก็ห้าสี่ห้าหนึ่งเบอร์ห้านะครับก็เดี๋ยวดูว่าจะเอาพันธุ์ไหนลงนะครับแปลงใหญ่นะครับวันนี้ทำการปั่นแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะหมัก หมักทิ้งไว้นะครับก็ประมาณอาจจะกลางๆเดือนอ่าหรือยังไงก็อาจจะได้หว่านแต่น่าจะไม่เกินไม่เกินอ่ากลางเดือนนี้นะครับไม่น่าเกินไปเยอะนะครับไม่เกินยี่สิบวันนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับหรือว่าจะอ่าอยู่ใน rate ประมาณอ่าวันที่สิบนะครับอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึงนะครับ ก็สายพันธุ์ข้าวตอนนี้คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอ่าข้าวเบอร์ จะให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะสูงสูงมากเลยนะครับในในในระดับที่ว่าต้อมต้อมดูมาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นข้าวอ่ากขอไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับดีเหมือนกันนะครับแต่อ่าการที่ว่าเราจะได้ไร่ละหนึ่งหนึ่งเกวียนหรือหนึ่งตันกว่าเนี่ย มันจะทำยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นพวกข้าวเบอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะทำง่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในฤดูกาลที่จะทำเนี่ย มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแมลงบั่ว นะครับที่ต้อมโดนทุกรอบเลยนะครับก็อาจจะมีตรงนั้นน่ะที่จะทำให้เราได้ผลผลิตน้อยลงนะครับหรือถึงขั้นที่จะไม่ได้เลยนะครับวันนี้ก็จะปั่นปั่นไว้แล้วก็จะหมัก หมักไว้ก่อน เพราะว่าน้ำดีครับช่วยเขาระบายจากข้างบนมาข้างบนมาเพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะคันพังด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาอาศัยกันนะครับเพราะว่าถ้าไม่ไม่ระบายคันมันจะพังด้วย นะครับหนึ่งอย่างก็ช่วยเหลือกันนะครับชาวนาเหมือนกันนะครับก็ตอนนี้เยอะนะครับอันล่างต้อมต้องปล่อยต้องปล่อยอันล่างไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าเขาปล่อยมาด้วยเราก็ปล่อยออกช่วยระบายกัน ก็เดี๋ยวก็แห้งครับวันไงวันนี้จะปั่นหมากให้หมดแล้วครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะสำหรับสายพันธุ์ข้าวนะครับคือการการปั่นปั่นหมักอ่ะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าจะใช้ตัวยาของอ่าลุงตี๋นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับคือพี่ๆน้องๆมีรถไถเองอ่ะจะดีมากนะครับเพราะเพราะว่าปั่นเสร็จเนี่ยเราฉีดได้เลยพอฉีดเสร็จประมาณสัก สองสาม วันเราก็ย่ำอีกทีกดกดลงไปทีนึงแล้วก็ทิ้งไว้ให้ได้ เจ็ดถึงสิบ วันแล้วเราค่อยมาทำการหว่านข้าวนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะดีแต่ถ้าไม่มีรถไถอ่ะเหมือนต้อมอ่ะ ต้อมจ้างนะเขาปั่นแบบนี้ใช่ไหมครับปั่นเสร็จอ่าสมมุติฉีดยาฉีดยาได้ประมาณสามวันก็ต้องเอามากดแล้วก็ต้อง คือคือถ้าไม่มีรถอ่ะมันก็จะจะได้ประมาณสองรอบอ่าแต่ถ้าเรามีรถเองอ่ะ เราจะกดได้ตลอดแล้วอีกอย่างช่วงฉีดยาเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไอตัวสารย่อยสลายเนี่ย ถ้าน้ำปริมาณที่พอดีนะครับตัวยาเขาจะเดินดีเขาจะไม่บางจนเกินไปนะครับแต่ถ้า อ่า ตัวยา อ่าเขาเรียกว่าใส่น้ำเยอะนะครับ อย่างเนี้ยในรูปในน้ำเยอะ ถ้าน้ำเยอะเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องที่ว่ายามันจะเจือจางนะครับต้อมหมักมาทุกรอบเหมือนกันนะครับ ก็ รอบนี้เดี๋ยวดูว่าจะลงวันไหนนะครับยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ นาไม่ได้พักเลยนะครับปีหนึ่งทำสามรอบก็น่าจะได้โอกาสได้พักมาช่วงน้ำท่วม แล้วก็พอน้ำลดมาต้อมก็จะทำเพราะว่าข้างเคียงก็ปั่นหมดแล้ว นะครับเหลือแต่ของต้อมเนี่ยก็เลยว่าอ่าเดี๋ยวจะอ่าปั่นหมักทิ้งไว้นะครับเพื่อจะได้อ่าเขาเรียกว่าทำให้ดินนะครับงามขึ้นนะครับไม่ได้หมักในพักดินบ้างนะครับ ส่วน ฤดูกาลที่จะลงนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งให้รอใกล้ๆก่อนรอให้เอาข้าวลงน้ำก่อนนะว่าจะเอาสายพันธุ์ไหน นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหน สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยธาตุรองเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางช่องทางต้อมดื้อ Channel ได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก